คนเห็นว่าเวลาโดนแสงธรรมชาติแล้วมันเป็นยังไง ความมันก็ มีคนคอมเมนต์เยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่หลายคนก็มาติดตามหลายๆคนก็ให้ข้อมูลให้คำแนะนำน่าจะใช่นะครับถ้าไปจำผิดไปขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอยจิรันธนินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ คลิปก่อนนะครับ คลิปใช้แป้งพริมของพิมรี่พายนะ ตกใจมาก มีคนเข้ามาดูนะครับ มียอดวิวเยอะมาก แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆเยอะมาก เป็นครั้งแรกที่ช่องบอยมีคนคอมเมนต์เยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่หลายคนก็มาติดตาม หลายๆคนก็ให้ข้อมูลให้คำแนะนำ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบบรีวิวแป้งอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่บอยเห็นคนคนแนะนำเยอะมากทั้งในทวิต แล้วก็มีคนหนึ่งชื่อว่า ไดอารี่ของมามีแอนมีตังน่าน่าจะใช่นะครับ ถ้าไปจำผิดไปขอโทษด้วยนะครับ เขาก็แนะนำมาว่า เนี่ย ลองใช้แป้งตัวนี้สิ ชื่อว่า eglips นะครับ eglips ตลับดำนะครับ ซึ่งเป็นแป้งที่ช่วยเบลอรูขุมขน ส่วนตัวบอยเนี่ย เป็นคนที่ concern กังวลเรื่องรูขุมขนมาก เพราะว่าตอนที่เราเด็กๆอะครับที่ผิวค่อนข้างเนียนแล้วก็รูขุมขนเล็กมากจนแทบจะไม่มี เวลาเราทาแป้งหรืออะไรเงี้ยมันจะมันจะดูดีครับดูเนียนนะซึ่งบอยชอบตัวเองตอนนั้นมาก แต่พออายุเยอะขึ้นนะครับ เข้าสู่เลขสามวัยกลางคนอะไรเงี้ยครับ ก็รูขุมขนกว้างทำยังไงก็ไม่หาย รูขุมขนกว้างเนี่ยเป็น ลักษณะของความแก่อย่างนึง ก็เลย อ่ะมันมันรักษา มันว่ามันแก้ไขไม่ได้ แล้วก็ปกปิดแล้วกันอะไรเงี้ยครับมันก็เลยพยายามถ้าเกิดจะใช้แป้งหรือว่าใช้ตัวไหน ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน ก็จะพยายามเน้นเรื่องของการเบลอรูขุมขนเป็นหลักเลย ซึ่งตัวนี้นะครับ eglips ตลับดำนะครับ คือเป็นแป้งที่มาจากเกาหลีใต้นะครับ จริงๆน่าจะฮิตนานแล้วล่ะบอยก็จะแบบรีวิวตามสไตล์ชาวบ้านของบอยนะ ที่ที่เพิ่งได้ลองใช้เลยครับ คือเขาจะเขียนเลยว่า eglips Blur Powder Pack นะครับ ก็จะเน้นเรื่องของการเบลอรูขุมขน แล้วก็ลดความมัน ลดความมันด้วยเลซิตินเนาะ แล้วก็จะกระจายผิวเพราะว่าผิวมันกระจายแสงได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ผิวเนียนเนี่ยเพราะว่ามีไข่มุกอยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะ ก็ของบอยซื้อมาเป็นตลับเอ่อตลับน่าจะตลับเล็กนะครับ ราคาประมาณสองร้อยเก้ากรัมนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกตลับ น่าจะเป็นตลับแบบเล็กหน่อยนะครับ เทียบกับของแป้งพริมของพิมรี่พายเลยแล้วกันนะครับ จริงๆหลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมพูดถึงพิมรี่พายอะไรเงี้ย
ยอมรับจริงๆครับว่ามันเป็นกระแสนะครับเราก็แบบอยากจะรีวิวในกระแสให้ทุกคนได้ได้รับฟังตามที่แบบของของของบอยชาวบ้านของบอยนะครับหลายคนก็คอมเมนต์ว่าหิวแสงอยากเป็นกระแสก็ต้องไม่เป็นไรครับมาคอมเมนต์ได้เลยแค่คอมเมนต์ก็แบบ happy แล้วเนี่ยก็จะพยายามปรับปรุงและพัฒนาตัวเองนะครับอยาก
ถ้าไม่ถูกใจอะไรก็ต้องขอโทษกับคนคนแต่ละคนด้วยแล้วกันนะครับ แต่เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อ่า ตลับก็สวยงามนะ แต่พอมันเป็นตลับเล็กนะครับ เก้ากรัมมันก็เลยเหมือน อันเล็กๆหน่อยเนาะ เปิดมานะครับ ก็จะเป็นแบบ สวยนะ บอยชอบนะ ถ้ามันตลับมันใหญ่ ไม่รู้ว่ามีอันใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวบอยคงต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แสงโอเคไหม ไปพยายามแบบเปิดหน้าต่างแล้วก็ใช้ไฟทั้งหมดเท่าที่มีในบ้านเรานะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวลองพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็อ่า อันนี้ก็จะมีเป็นเหมือนกระจกให้นะครับ อันนี้บอยซื้อน่าจะสักสองร้อยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดสองร้อยต้นๆนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นเปิด เอ๊ะ เปิดยากจัง อ๋อ เปิดข้างๆ <laughs> ขอโทษครับ ไม่เคยใช้ เนี่ยคลิปก่อนนะครับ บอยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าสีแป้งของของยี่ห้อพริมพริมหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะ หรือว่าหน้าบอยมันคล้ำลงหรือเปล่า เพราะปกติบอยใช้เบอร์สองตลอด อันนี้บอยเลยใช้เบอร์สั่งมาเป็นเบอร์เข้มสุดของของ eglips เลยนะครับ ก็คือเบอร์ยี่สิบห้า อืม เดี๋ยวขออนุญาตเทียบกับแป้งพริมนะ
เห็นไหมฮะนี่คือเบอร์เข้มสุดของเกรด eglips นะครับเนื้อแป้งดูแบบขาวกว่าของแป้งพริมนะครับแป้งพริมมันจะเป็นเทาๆเขียวๆจริงๆด้วยแหละ
ไหนๆก็สั่งมาแล้วบอยก็เลยสั่งมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแป้ง eglips นะครับ แต่ว่าเป็น eglips สีน้ำตาล เป็น cover pack เป็นตัวเดียวเลยที่มีรองพื้นนะครับ ก็คือจะเหมือน อันนี้เป็นเบอร์รูขุมขน อันนี้ก็จะเป็นเบอร์รูขุมขนแบบพิเศษเลย ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็ตลับสวยงามครับ พอดีมือพกพาก็สะดวก แต่ว่าพอมันเป็นตลับเล็กอะครับ พับจะเล็กนิดนึง ส่วนตัวบอยชอบคนพับใหญ่ๆ เป็นคนหน้าบาน ก็เลยชอบใหญ่ๆนะครับ อืม เดี๋ยวบอยขออนุญาตนะครับ เทียบกับ eglips สีดำนะ เห็นไหมฮะ อันนี้มันจะทึบนิดนึง อันนี้ก็คือสีเข้มสุดเหมือนกัน เพราะว่าคลิปก่อนนู้น <laughs> หลายคนคอมเมนต์ว่าหน้าลอย เดี๋ยวไปลองปรับสีตัวเองดู แต่เมื่อเทียบกับของพิมรี่พาย eglips สีเข้มสุดที่เป็นมีรองพื้นก็ยังก็ยังดูสว่างกว่านะครับ เป็นออกเหลืองๆหน่อยเนาะ แต่ของพิมรี่พายเขาจะเขียวๆเทาๆ แล้วก็มีตัวแบบวิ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 บอะครับ เม็ดเขียวๆ เม็ดสว่างๆนะฮะ ยังไม่จบครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวบอยจะทานะ ข้างละอันเนาะ แล้วพอดีก็ไปเจอ ไหนๆก็สั่งมาแล้วครับ ก็ได้สั่งตัวที่สามมาเป็นเอ่อ Glow Powder Pack ของ eglips เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเขาบอกว่ามันจะไม่มีสี แป้งไม่มีสีนะ แต่ว่ามันจะสไตล์สาวเกาหลีครับ เพราะผลิตเกาหลีใต้เนาะ ก็จะเหมือนเน้นแบบขาวใสอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็แนะนำว่าเราก็บางทีเราอยากมีมิติอะไรเงี้ย ก็ให้เอามาแบบเหมือนทาตรงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ หรือตรงนี้ ตรงที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับ มาดูข้างในก็จะเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้ นี่มันก็จะเป็นเหมือน เออ มันจะเป็นแบบไม่มีสีอะค่ะ ออกไปดูตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแป้งแป้งแป้งฝุ่นออกชมพูชมพูหน่อยนะ อันนี้เรามาเทียบกันสามอันนะ เทียบกันสามอันนะ แอบ eglips สามตัวนะครับ เทียบกับพิมรี่พายด้วย แป้งพริมนะขออนุญาตนะครับ ขอโทษถ้าเอ่ยชื่อแล้วแบบ แฟนคลับคุณพริมไม่ไม่ happy อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวบอยจะทาครึ่งนี้เป็นสีดำนะครับ eglips เป็นเบอร์รูขุมขน ครึ่งนี้เป็นสีน้ำตาลสำหรับเอ่อ มีรองพื้นก็คือจะเบลอรูขุมขนเยอะขึ้นเลย อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ระหว่างทาไปบอยก็จะขออนุญาต พูดถึงคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำคลิปนะครับ ว่าแบบ เอ๊ะควรจะแบบ อ่าวันนี้คือทามาเป็นอย่างนี้นะ ควรจะแบบปรับแสงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าควรจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ มีลูกเล่นหน่อย หรือว่าเพิ่มสาระความรู้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยหลายๆคอมเมนต์ส่วนใหญ่เลยที่บอกว่า เอ้ยบอยพูดน้ำเสียงน่าฟังเพราะอะไรเงี้ย รู้สึกว่าการทำ YouTube อะ จะพยายามเสนอความเป็นตัวของเราออกมาให้เยอะที่สุดเลยครับ จะมีหลายอย่างนะครับในช่องบอยก็จะมีทั้งเรื่องของเนี่ยครับรีวิวต่างๆ ไม่ใช่แค่เครื่องสำอางนะ รีวิวเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องโน้นเครื่องนี้ที่มันเป็น ที่ในมุมมองของชาวบ้านที่แบบไม่ได้มีความรู้ในแต่ละด้านเยอะแต่ว่าลองใช้จริง ใช้จริงแล้วเป็นยังไงได้ผลหรือเปล่า โอเคไหมราคายังไง แนะนำว่าควรซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ อืมแล้วก็เป็นพวกแบบเป็นคนอ้วนนะครับก็เลยชอบกินก็เลยจะมีร้านอาหารต่างๆ หรือว่าแบบเข้าครัวมีเมนูอะไร มาฝึกทำด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นสายมูด้วย <laughs> ก็เลย อืม ไปมูต่างๆ แนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับ หลายหลายอันเลยเหมือนกัน แล้วก็ พอเป็น detail ยาครับ ก็จะมีโอกาสไปพักโรงแรมต่างๆแค่ไปทาหนาไปไหม พอเมาแล้วก็แบบเหมือนทาไปเรื่อยๆ มันจะลงทั้งสองด้านก่อนเลยนะ แล้วค่อยรีวิวทีเดียว อันนี้คือบอยไม่ได้ใส่ รองพื้นใดๆนะครับ ถ้าบอยมองเหลือบลงข้างล่างแปลว่าบอยดูกระจกอยู่นะครับ <laughs> อ่า ต่อไปเป็นสี น้ำตาลนะครับ น้ำตาลอ่อนครับ เป็น cover คือเป็นตัวที่มี มี รองพื้นนะฮะ ใช่ครับว่าเป็น detail ยา ดังนั้นบอยก็เลยจะแบบมีโอกาสไปพักโรงแรมตามจังหวัดต่างๆ เยอะ ก็เลยมาแนะนำโรงแรมดีๆถูกๆ
อันนี้คือสีน้ำตาล อ่าโรงแรมดีๆถูกๆมาแนะนำสำหรับคนที่อยากไปเที่ยวแล้วแบบบางทีเราไม่ได้เน้นว่าแบบต้องต้องต้องหรูหราแบบสามสี่พันแต่อยากได้แบบความสะดวกสบายปลอดภัยราคาประหยัดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่มีทุกอย่างให้เพราะเวลาไปเที่ยวบางทีเราก็จะเน้นเหมือนเที่ยวเที่ยวตามที่ต่างๆโรงแรมเป็นที่พักผ่อนหรือว่าไปประชุมอะไรเงี้ยครับก็ติดตามช่องไว้ได้มีหลายคอนเทนต์เลยนะครับ จะพยายามปรับปรุง
ก็ศึกษาอะไรเพิ่มเติม ทุกวันนี้ก็ยังตัดผ่านมือถืออยู่เลยนะ แต่เดี๋ยวมีแผนว่าจะไปเรียนตัดต่อโปรแกรมตัดต่อเองเหมือนกัน ในในคอมดูเผื่อมันจะแบบ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เนี่ยพอแกะมาจะเริ่มมีเหมือนเป็นฝ้ากระครับ เพราะว่าใส่แว่นตาด้วยครับ บางทีเหมือน ซึ่งซึ่งพอใส่แว่นตาจะเป็นหลายคนทุกคนเป็นไหม จะเป็นฝ้ากระบริเวณเหมือนแว่นตามันจะรวมแสงมาตรงนั้นนะ คือเมาส์ไปทาไปนะครับ น่าจะหนา มันจะไปลงคอตัวเองหน่อย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าหน้าลอยก็คือบอยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่า คือบอยเป็นคนคอดำกว่าหน้านะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ พยายาม พยายามแบบหา หาตัวช่วยอยู่ว่าเอ๊ะทำยังไงดีไปสปาไปอะไรก็มันก็ไม่ มันก็ไม่ได้แบบ ดีขึ้นนะครับ อ่า อันนี้เป็นสีดำ อันนี้เป็นสีนี้นะ มองแต่คอหน้าบอยก็ได้นะครับ ไม่ต้องมองคอบอย เพราะคอบอยดำนิดนึง อืม มันก็ช่วยได้นะแปลว่า อืม ก็จะเบลอรูขุมขน อ๋อ แล้วความหนา พูดถึงความหนาต้องขอบคุณคุณไดอารี่ของหมามี แล้วก็มีตังด้วยนะครับ ที่มาอธิบายเรื่องของความหนาแป้ง <laughs> เพราะว่าเข้าใจเหมือนชาวบ้านปกติจริงๆว่าความหนาแป้งหมายถึงว่าเราทาไปหนาๆ ทาไปปุ๊บมันจะดูหนา กับทาไปดูบาง แต่จริงๆไม่ใช่ ความหนาของแป้ง ความหนาของผลิตภัณฑ์ก็หมายถึงว่ามัน เอ่อ เนื้อ เนื้อของแป้งอะครับ มันหนาหรือเปล่า บางทีอย่างบาง บางตัวหนาคือปกปิดได้แต่ว่าไม่เห็นผิว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเทรนด์การแต่งหน้าเนี่ยมันจะเหมือนชอบให้ปกปิดริ้วรอย แต่ว่ายังเห็นผิวเนื้อผิวอยู่ เห็นเลือดฝาดอยู่นะครับ ซึ่ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเทคนิค มีเทคนิคการผลิตนะครับ ที่สามารถปกปิดได้แล้วก็ยังเห็นผิวงานผิวด้วย โอเคไหมครับ <laughs> เห็นค่อนข้างชัดนะว่ามันต่างกันนะ อันนี้คืออีกสีหนึ่งเลยเนาะ เออ มันชัดเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใช้คนละครึ่งอย่างเงี้ย คือสีดำอ่ะก็จะเบลอได้ประมาณหนึ่งนะครับผม แต่ว่าอย่างที่ที่มีคนแนะนำก็คือมันก็จะเห็นงานผิวอยู่นะครับ ส่วนอันนี้มันจะเป็นเหมือนมีรองพื้นผสมอะครับ มันก็จะกริบอยู่แล้วแหละ ความขาวก็วอก ลอยไหมครับ <laughs> ตอบได้นะครับ อันนี้คือพลอยใช้เบอร์ ยี่สิบห้า เบอร์เข้มสุดของ ของ ของที่ eglips มีแล้วนะครับ อ่า ส่วนตัวบอยก็โอเคนะครับ happy กับราคาคือ สองร้อย บาทเองนะครับ ใช้แป้งได้ได้คุณภาพได้ความเนียนใส ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวบอยจะลองไปเดินอยู่ข้างนอกด้วยนะครับ วันนี้อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนก็เลย ก็เลยแต่งหน้าแบบคนละสีอย่างนี้ได้นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นแป้งสีชมพูนะครับ เป็น glow อืม glow ใช่ครับ ขออนุญาตนะครับ eglips Glow Powder Pack นะครับ ราคาในกล่องนะครับ ถ้าสีดำเนี่ยมันจะเขียนราคาไว้ที่ สองร้อยสามสิบห้า บาท อันนี้สองร้อย เจ็ดสิบ บาทนะครับ แบบแบบที่มี รองพื้น ส่วนตัวนี้จะอยู่ สองร้อยสามสิบห้า บาทเท่ากัน แต่บอยสั่งผ่านแอป หนึ่ง ได้ราคาประมาณ สองร้อยอะครับ ทั้งหมดนี้ประมาณ แต่มันมีค่าส่งด้วยเนาะ มันก็จะประมาณนี้ครับผม แต่บอยไม่รู้ว่าเขาไปหาซื้อกันที่ไหน นี่คืออ๋อออกชมพูเลยอะครับ เขาบอกว่าให้ทายอ่ะ อุ้ย เอ๊ะ ไปทำอะไรผิดไปหรือเปล่า คือ บอยว่ามันน่าจะไม่เหมาะกับบอยอ่ะ เขาบอกว่ามันจะทำให้เหมือนหน้ามีมิติหน้าเหมือนมันเป็นเฉดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันขาวมาก คือถ้าทาตรงนี้ตัวเดียวอ่ะหน้าใบลอยกว่านี้แน่นอนนะครับ คนอื่นเป็นไหมพออยู่ขึ้นเลขสามเลขสี่แล้วมันจะแบบ ดูขุมขนกว้างทุกคนว่าไงอ่ะ อ่ะ สำหรับ การสรุปรีวิวนะครับแบบชาวบ้านเลยก็คือช่วยเรื่องเบลอขุมขนได้ดีนะครับ แต่บอยไม่แน่ใจว่าแป้งมันขาวไปสำหรับบอยหรือเปล่าเนาะมันเป็นของคนเกาหลีอ่ะพอมันไม่ว่าจะเข้มยังไงมันก็จะเป็น มันก็เขาก็จะขาวกว่าเราอ่ะบอยน่าจะแบบผิว คล้ำไปนิดนึง สองสีไปนิดนึงอะครับมันก็เลยยังดู ลอยๆสำหรับบอยนะ แต่เรื่องของการ ปกปกปิดริ้วรอยเรื่องของการเบลอรูขุมขนโอเคมาก ส่วนความมันนี่เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับว่ามันโอเคไหม ก็ มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่ายังไงก็ ลองหาดูกันแล้วกันครับ ลองช่วยเรื่องของการเบลอรูขุมขน ควบคุมความมันหน้าใสหน้าเนียนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ happy แล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นไหมว่ามันแบบ มันโอเคหรือเปล่า กับแสงธรรมชาตินะ นี่ <laughs> พยายามหาไฟ ทั้งหมดที่มีในบ้านเรานะครับ มาไปหานอกบ้านดีกว่า
นี่คือมาอยู่หน้าบ้านนะครับ แต่ว่ามัน มันแดดอะ อยากให้ทุกคนเห็นว่าเวลาโดนแสงธรรมชาติแล้วมันเป็นยังไง พอได้นะครับ
ตัวบอยก็ประทับใจประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ ต้องลองใช้หลายๆวันนะครับ แต่เบื้องต้นวันที่แรกที่ทาก็ ตรงตามวัตถุประสงค์ครับ เบลอรูขุมขนได้ ปกปิดได้ ควบคุมคุมมันน่าจะได้นะครับ แล้วก็ แต่ว่าบอยติดตรงนี้ <laughs> ทำไมรู้สึกว่ามันสว่างไปสำหรับบอยอะครับ มันขาวไปสำหรับบอยอะครับบอยรู้สึกว่ามันลอยกว่า พิมรี่พายอีกนะ อันนี้คือเป็นปัญหาของบอยแล้วล่ะ ไม่ได้เป็นปัญหาของแป้งนะ แป้งเขาดีตรงวัตถุประสงค์เลยนะครับ แต่ว่าของบอยนี่น่าจะแบบผิวอาจจะเข้มไปนิดนึง เดี๋ยวลองไปหาวิธีอีกทีนึงยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามช่อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ จะพยายามทำทำคอนเทนต์ให้มันดีๆขึ้นนะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับช่องบอยจิรันธนินนะครับ ขอบคุณมากครับ อีกริ
อันนี้คือผ่านมาประมาณ สามชั่วโมงครับ กลายเป็นคนหน้าสองสีไปแล้ว ฝั่งนี้มันจะดูขาวๆกว่านะ ฝั่งนี้มันจะ ออกแดงๆอ่ะ